ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จ พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรมได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟัง อีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่คณะธรรมคณะสงฆ์ ภาค 7 ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ทางแห่งความบริสุทธิ์คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งวันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของ ปริเฉทที่ 4 ปฐวีกสิณนิเทศอธิบายถึง ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดปิติ แม้ว่ามันจะเป็นการ พูดถึงเรื่องของสมถกรรมฐาน แต่ก็สมถภาวนานี่แหละเป็น บันไดอีกขั้นหนึ่งบันไดขั้นศีลบันไดขั้นสมาธิสมถะก็คือบันไดขั้นสมาธิ บันไดขั้นปัญญาเหมือนกับว่าบันไดสามก้าว ทางที่จะเข้าสู่ความสำเร็จนั้นต้องปีนบันไดสามก้าว ที่จะพูดเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเชือกหนึ่งเส้น มีสามเกลียว ธรรมคำสอนของพระศาสดา ก็มีหลักของศีลสมาธิปัญญาที่เรียกว่าเป็นองค์แห่งมรรค ฉะนั้นสมถะ คือภาวะที่จิตสงบจากนิวรณ์ทั้งห้านั้นจึงเป็นองค์แห่งมรรค ตอนนี้มาพูดถึงว่าธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดปิติ ได้กล่าวถึง การระลึกถึงพระพุทธคุณ ก็ระลึกถึงพระธรรมคุณ ตอนนี้ไปจะได้อธิบายการระลึกถึงพระสังฆคุณ คุณของพระสงฆ์ โดยเฉพาะใน ปัจจุบันในยุคสมัยนี้ ซึ่งเราไม่เห็นพระพุทธเจ้า ที่จะมันเป็นแบบเป็นเยี่ยงอย่าง ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตาม จึงอยู่คำสอนของพระองค์นั้นมีอยู่ จริยวัตรของพระองค์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็มีอยู่ แต่เราไม่เห็นเป็นแบบที่ชัดเจนเท่ากับ พระสงฆ์แม้จะเป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล ก็ตามหรือว่าพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ท่านเข้าถึงธรรมหรือว่าดำเนินชีวิตเป็นในทางที่ถูกต้องดีงามนั้น ท่านก็ยังเป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่างแก่ ลูกศิษย์ลูกหาสาวกทั้งหลายณปัจจุบันนี้อยู่ ฉะนั้นสังฆานุสติการระลึกถึงพระคุณของพระอริยสงฆ์นั้น ก็ทำให้เรานั้นได้มีกำลังใจมีปิติว่าโอ้ มีภิกษุมี ภิกษุณีมีอุบาสกมีอุบาสิกา ที่บักบั่นภาคเพียรพยายามเจริญภาวนาสร้าง กุศล เจริญ คุณธรรมที่เป็นไปใน วิสุทธิมรรคนี้นะ ได้เข้าถึงคุณธรรมอันประเสริฐ ตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบันกาลนี้ ก็มีครูบาอาจารย์ หรือว่าพุทธบริษัทที่ประพฤติดีปฏิบัติดี เข้าถึงมรรคผลนิพพานนั้นยังมีอยู่ ยังเป็นไปได้อยู่ นี่เรียกว่าเป็นอนุสติธรรมการระลึกถึงพระคุณของพระอริยสงฆ์ นั้นจึงเป็นการระลึกถึงบุคคลที่ เป็นแม่แบบเป็นแบบอย่างแก่เรา ว่าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้นได้แก่บุคคลเช่นใด คือว่าเราเองอยากจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ต้องเป็นพึงทำตนให้เป็นไปตามทางของพระอริยเจ้า เช่นพระอริยเจ้าที่ท่านเป็นพระภิกษุท่านก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างนี้ พระอริยเจ้าที่เป็นพระภิกษุณีก็มีศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ พระอริยเจ้าที่เป็นอุบาสกก็มีศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ พระอริยเจ้าที่เป็นอุบาสิกาก็มีศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ คือว่าอธิศีลนั้นเสมอกัน อธิจิตอาจจะ มาอ่อนหรือว่าแก่ปานกลางต่างกัน ส่วนอธิปัญญา ก็ย่อมมีความอ่อนแก่แตกต่างกันไปตามฐานะ เช่นศีลของอุบาสก ศีลของอุบาสิกา ศีลของภิกษุศีลของภิกษุณีก็ย่อมมี ศีลของท่าน อะไรศีลของภิกษุก็เสมอ กันในฐานะที่เป็นศีลของพระภิกษุ ศีลของภิกษุณีก็มีศีลมีสถานะของเสมอกันของความเป็นภิกษุณี ศีลของบาสกศีลของบาสิกาก็มีสถานะเสมอกันของ ในกลุ่มของท่านน้องหลายเหล่านั้นในของ ส่วนของปฏิโมกข์สังวรศีล ส่วนสมาธินั่นก็ สมาธิเพื่อการตรัสรู้นั้น ก็ย่อมมีฐานของสมาธิที่เสมอกัน ตาม ฐานะแห่งการ พัฒนา และปัญญา เนี่ยที่จะเป็นตัวเข้าถึงความสิ้นอาสวะกิเลสนั้น ก็ย่อมมีความ แหลมคม มีพื้นฐาน ที่จะ เรียกว่ามีความคมที่จะเจาะทะลุกิเลสนั้น มันก็เรียกว่าอย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐานที่ดี จนสามารถขจัดกิเลสได้แต่จะมีคุณวิเศษ สูงขึ้นไปกว่านั้นอย่างไรนั้นก็อันนั้นแล้วแต่ เรียกว่าวาสนาหรือบุญบารมีของท่านแต่อย่างน้อยที่สุดท่านก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาพอที่จะทะลุแทงทะลุกิเลสได้ อันนี้เป็นคุณของพระสงฆ์นะ แต่เราจะบอกว่ามันถึงระดับไหนล่ะ มันก็เป็นไปได้ยากที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์กันได้ แต่มันต้องถึงความสมบูรณ์แห่งธรรม ที่จะเกื้อกูลให้ถึงความสำเร็จ ถ้าเราเปรียบเทียบว่าเมื่อ ความร้อนโดยธรรมชาติหรือ ความร้อนที่เกิดจาก การอบการบ่ม ถึงจุดหนึ่งแล้ว ความสมบูรณ์ของ ผลมะม่วงที่เอาไปบ่มให้สุกนั้น ก็เป็นมะม่วงที่มีคุณสมบัติเหมาะแก่การบ่ม ก็สุกเพราะ การบ่มการสุก หรือการบ่มอย่างหนึ่งหรือว่าสุกโดยอาศัยธรรมชาติ ที่มันแก่เต็มที่แล้วมันก็สุกในตัวของมันเอง คุณงามความดีบารมีธรรมที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ท่านมีแล้วนะ มันถึงจุดที่จะได้รับการบ่มเพาะ นะ อันนี้ก็ ท่านก็ยอมที่จะประสบความสำเร็จ ถึงธรรม ที่พึงได้พึงถึงนั้น นะ ฉะนั้นจึงพระอริยเจ้าจึง ท่านจึงไม่ได้บอกว่าเป็น อุบาสิกาเป็นอุบาสก เป็นภิกษุณีหรือเป็นภิกษุ แต่ท่านพูดถึงอริยะ พระอริยสงฆ์ ไม่เจาะจง ความเป็นพุทธบริษัทระดับไหน แต่มุ่งหมายถึงว่าผู้เข้าถึงธรรมเป็นที่ตั้ง แต่โดยสมมติวินัย ย่อมมีการแบ่งว่าอันนี้ พระอริยเจ้าที่เป็นภิกษุ อันนี้พระอริยเจ้าที่เป็นพระภิกษุณี นี้เป็นพระอริยเจ้าที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ครองเรือนและไม่ครองเรือนอีกต่างหาก อย่างกรณีของ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่แบ่งกันตามวินัยตาม กฎเกณฑ์ทางสังคมนั้น ก็เพราะว่าจะได้ทำหน้าที่ ของตนให้ถูกต้องเหมาะสมที่จะ ดำรงพระศาสนา เช่นภิกษุภิกษุณีหรือว่าสามเณรสามเณรีหรือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะบอกแม่ชี อย่างที่ท่าน สละชีวิตออกมาอยู่กับ วัดวาอารามที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งท่านเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นนักบวชที่ อุทิศชีวิตเพื่อ การบำเพ็ญเพียรเพื่อขจัดขัดเกลากิเลส ฉะนั้นคนปัจจุบันนี้จึงมีความเข้าใจไปว่า ถ้าคนไหนโกนผมห่มเหลืองแล้วก็เป็นผู้หมดแล้วซึ่งกิเลส ซึ่งพอท่านเหล่านี้ทำอะไรผิด ก็จะมาพูดว่าทำไมคนหมดกิเลสจึงทำอย่างนี้ ถ้าคนหมดกิเลสจริงมันก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอก อย่างที่เขาคิด แต่สิ่งที่เขาทำกันเพราะเป็นคนหมดไม่หมดกิเลสแต่เราไปเข้าใจว่าเขาหมดกิเลสนะ เนี่ยฉะนั้นก็เลย มีความคิดว่าทำไมคนสละโลกแล้วไม่เอาอะไรแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะ แต่ความจริงเขายังเอาอยู่เขายังต้องการอยู่เขา ต้องการอยากมีอยากได้อะไรอยู่แต่เราไปเข้าใจว่าเขาไม่มีแล้ว ก็เลยพอเขาทำอะไรไม่ถูกต้องก็มา ก็กล่าวว่าทำไมคน สละโลกแล้วต้องทำอย่างนี้ ก็เพราะไม่เข้าใจเรื่องของว่า นักบวชที่เป็นปุถุชน สำหรับนักบวชที่เป็นพระอริยะ แน่นอนทีเดียวว่าท่านก็ไม่ทำสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษ แก่สังคมอย่างแน่แท้ มาพูดถึง คุณของพระอริยสงฆ์ สังฆานุสติ คุณของพระอริยเจ้านั้น พระคุณของท่าน ก็คือที่เราจะเห็นเป็นประจักษ์ในปัจจุบันนี้ก็คือการดำรงพระพุทธศาสนา และการดำรงศาสนาว่าจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีพระอริยสงฆ์ นะ พอมีพระอริยสงฆ์ที่ท่านได้ ดำรงศาสนาไว้ ทั้งเป็นที่เป็นพระภิกษุ ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็คือเป็นนักบวชและเป็นคฤหัสถ์ ที่ประพฤติดีปฏิบัติดีนั่นแหละนะ ช่วยกันดำรงพระศาสนาไว้ สังฆานุสติ ซึ่ง ก็คือว่าเมื่อเรา ได้รู้ได้เห็นได้ทราบในจริยวัตรของ ผู้ปฏิบัติดีพระสุปฏิปันโน เราก็สามารถที่จะนำ เอาหลักการนั้นหลักธรรมนั้นเอามาประพฤติปฏิบัติ ดำเนินตามทางอันชอบ ต่อมาศีลานุสติคือระลึกถึงศีลที่บริสุทธิ์ของตน ว่าเราเองเนี่ยมีศีลนั้นบริสุทธิ์ หรือไม่ ถ้าเรามานึกถึงโอ้ศีลเราสะอาดบริสุทธิ์ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ขาดไม่ทะลุ ก็เกิดปิติว่าแม้เราจะตายในวันนี้เราก็ไม่ตกต่ำอย่างน้อยมีมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติไปภายภาคหน้า ก็จะเกิดปิติอิ่มใจว่าการบวชของเราหรือการปฏิบัติของเราหรือการที่เรานับถือพุทธศาสนานี้เป็นการดีหนอ เพราะว่าศาสนาที่มีอยู่ในโลกที่คนเขาสอนกัน มีมากมายหลายหลายศาสนา มีศาสนิกหลายร้อยล้านบางทีเป็นพันล้าน ที่คริสเตียนก็ดีหรือว่ามุสลิมอิสลาม ท่าน เขาก็มีการ เก็บสถิติว่า ศาสนิกชนของ ศาสนาคริสต์มีเป็นพันล้าน ศาสนิกชนของศาสนาอิสลามมีเป็นพันล้าน ศาสนิกชนของฮินดูก็อาจจะมีถึงพันล้านก็ได้ นะ แต่ว่า พุทธศาสนานั้นมีนับ ร้อยล้าน ประมาณ 200-300 ล้านคนทั่วโลกเนี่ย นะ 300-400 ล้านคนที่มีอยู่ในโลกนี้ เรามี ศาสนาที่เราจะเลือก หลายศาสนา แต่บัดนี้เรา อยู่ในฐานะที่นับถือหรือว่าเลือกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของชีวิต นะ แล้วก็พุทธศาสนาก็มีศีลอย่างนี้ คือมีข้อประพฤติอย่างนี้มีสมาธิอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้ เมื่อเรานับถือศาสนาเราก็ควรที่จะ ประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาของตามหลักศาสนาของเรา เพื่อไม่ให้คนอื่นตำหนิเอาว่า นับถือศาสนาแต่ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา เนี่ยมันก็จะทำให้คนอื่นตำหนิได้ว่าไม่รู้จักคุณค่าในศาสนาของตน เท่ากับว่าเหมือนกับเป็นคนไม่มีศาสนา แล้วการนึกถึงศีลของตนนั้นก็จะเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม ต่อมาก็นึกถึงจาคะจาคานุสติ นึกถึงการบริจาคทานที่ตนบริจาคแล้วการที่เราสละ สมบัติ ให้ทาน ไปแล้วเนี่ยเราจะสละเพื่อ ให้เราถึงความสิ้นไปซึ่งทุกข์ นี่เรียกว่าจาคะในการบริจาค การสิ้นบริจาคเพื่อความสิ้นไป แห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย เราเรียกว่าจาคานุสติระลึกถึงการบริจาค ท่านเปรียบเทียบว่าสิ่งของที่เราบริจาคหรือทรัพย์สมบัติ ที่เราบริจาคนี่เหมือนกับ สมบัติที่ขนออกจากบ้านออกจากเรือนที่กำลังถูกไฟไหม้ เรือน หรือบ้านหรืออาคารหรือตึก ที่มันถูกไฟไหม้เนี่ย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่อยู่ในอาคารนั้นก็จะพินาศไป หมดไปสิ้นไป อันนี้เป็นถือว่าเป็น สิ่งที่จะกลายเป็นเถ้าถ่านไป เพราะขนออกมาไม่ได้ สมบัติที่มีอยู่ในโลกของมนุษย์เราที่ไม่ได้เอามาใช้ในการทำทาน ในศาสนาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลสังคม แม้ว่าจะมีเป็นนับ ร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านแสนล้าน ก็เป็นไม่ใช่เป็นของของตน เมื่อถึงวาระสุดท้าย คือเมื่อเราตายเราต้องทิ้งสมบัตินี้ไว้กับโลกนี้ต่อไป ที่เรา บอกว่าเราหาไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อภรรยาสามีเพื่อบุตรธิดา อะไรอย่างนี้นะ เราหาเพื่อให้เป็นของเขาไม่ใช่เป็นของเรา แต่สมบัติใดที่เรามีแล้วเราบริจาคเนี่ยเรียกว่าเราสละให้ เป็นการให้ เป็นการสละเพื่อที่จะ ได้เป็นการสละให้แต่ เป็นผู้ได้คือเราได้สมบัตินั้นเป็นของตน เหมือนกับเราขนสมบัตินั้นออกจาก กองไฟ ที่เรือนที่กำลังไหม้เรา สมบัติสิ่งใดที่เราขนออกมาได้นั้นเป็นสมบัติที่เราจะเอา ถือได้ว่าเป็นสมบัติของเรา แต่ที่มันอยู่ในกองไฟนั้นเป็นสมบัติของเราไม่ได้แล้ว อันนี้เหมือนกับสมบัติที่เราไม่ได้ทำบุญไม่ได้เอาไปใช้บริจาคเกื้อกูลโลกเกื้อกูลมวลมนุษย์เกื้อกูลมวล เพื่อนร่วมโลกเนี่ย สมบัติเหล่านั้น ไม่ใช่สมบัติของเรา จาคานุสติคือการระลึกถึงความการบริจาคที่ตนบริจาคและบริสุทธิ์นี้แล้วเนี่ยนะ ต่อไปคือเทวตานุสติการระลึกถึงคุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา คือบุคคลที่มานึกถึงว่า คนที่เป็นเทวดาเหล่าเทพทั้งหลายนี้ไม่ใช่เกิด เองแต่เกิดด้วยบุญ บุญอะไรที่ทำให้เป็นเทวดา ก็ศรัทธาคือความมีความเชื่อในเรื่อง กรรมดีกรรมชั่ว ศีลคือข้อประพฤติปฏิบัติที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุตะ เป็นนักใฝ่ศึกษาเราเรียนธรรมะ หรือสัจธรรม จาคะคือการเสียสละ ปัญญาเนี่ย ความรู้รอบรู้แจ้งรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักดีรู้จักชั่ว หิริความละอายต่อบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผลบาป เนี่ยคุณธรรมเหล่านี้ถ้ามีในบุคคลใด บุคคลนั้น มีโอกาสที่จะได้เกิดเป็นเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย นี่เขาเรียกเทวตานุสติ ส่วนอุปสมานุสตินั่นคือการนึกถึง คุณพระนิพพานอันเป็นที่ดับทุกข์ทั้งปวงว่า คนเรา ทุกข์เพราะว่ามีกิเลสถ้าดับกิเลสได้ พ้นทุกข์เนี่ยนิพพานอันเป็นที่ดับธรรมอันเป็นที่ดับทุกข์ เหมือนกับน้ำมีอยู่ ฟืนลุกเป็นไฟ เราฟืนนั้นมา จุ่มลงไปนี่ที่กองที่น้ำนั้นน้ำก็ดับไฟได้ เหมือนกับว่าความทุกข์ทั้งหลายในเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วถึงพระนิพพานประพฤติปฏิบัติถึงพระนิพพาน ย่อมดับทุกข์ได้สิ้นเชิงเนี่ย นี่เรียกว่าอนุสติข้อที่7ที่เป็นเหตุให้เกิดปิติ ข้อที่8คือการหลีกเลี่ยงคนที่มีใจหยาบกระด้าง คนที่มีใจหยาบมีโทสะมาก เป็นคนมากในราคะโทสะโมหะเป็นคนไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็เว้นจากบุคคลที่มีจิตหยาบ นั้น ข้อที่9คือการสมาคมกับคนที่รักใคร่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า คือเราต้องเข้าใกล้กับคนที่เขามีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะทำให้เรามีความศรัทธามีความปลื้มปิติมีความเลื่อมใสศรัทธาไว้ด้วย ถ้าเราไปคบสมาคมกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสี ว่ากล่าวตำหนิติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพุทธศาสนิกชนหรือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อื่นใดก็ตามแต่จิตใจของเราก็จะมีความรู้สึกห่อเหี่ยวแม้ว่าเราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดแต่ว่าจิตใจมันไม่เกิดปิติ นะแม้ เราจะไปแก้ข้อคิดแก้ความเห็นของเขาก็ไม่ได้ จิตใจของเราก็พลอย เศร้าหมองไปด้วยหรือถึงไม่เศร้าหมองก็เลยว่ามันก็เป็นอุเบกขา ไม่เกิดความปลื้มปิติยินดีเพราะไม่มีใครยกย่องสรรเสริญในสิ่งที่เราเคารพนับถืออย่างนี้นะ ส่วนข้อที่10คือการพิจารณาถึงพระสูตรอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ว่าคำสอนใดที่เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส เราพิจารณาถึงพระสูตรสูตรนั้น เช่นพระสูตรว่าเกี่ยวกับความเพียรตื่นอยู่พระเทกรัตสูตร ชี้เห็นคุณค่าของเวลา อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือว่าพระสูตรที่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสว่าการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาและมีโอกาสปฏิบัตินี่เป็นโชคดี เป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างนี้เป็นต้น แล้วอันที่11ก็คือจิตน้อมไปในปิตินั้นคือว่าจิตของเราเองต้องน้อมไปในปิติ มันจึงจะก่อให้เกิดปิติ เมื่อโยคีบุคคลยังทำเหล่านี้ให้เกิดด้วยอาการทั้งหลายเหล่านี้จึงชื่อว่าเจริญธรรม วิจยะสัมปชฌงค์เป็นต้นให้เกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยว่าโยคีบุคคลนั้นย่อมยกจิต ในสมัยที่ควรยกนะ เวลาการแสดงธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร